ค่ะสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีลูกเพจคิงบูรพาทุกท่านค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ อยู่ที่สำนักงานที่ดินปราจีนบุรีค่ะ ก็มามอบความสุขให้อีกหนึ่งครอบครัวนะคะ ก่อนอื่นก็ขอมอบกุญแจบ้านค่ะ แล้วก็โฉนดที่ดินเนาะ แล้วก็เรามอบหมอนที่ระลึกให้ลูกค้าด้วยนะคะ ค่ะก่อนอื่นเดี๋ยวหนูขอถามความรู้สึกของพี่เป็นแขนะคะ หลังจากที่ได้บ้านไปแล้วพี่เป็นแขรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจค่ะมีบ้านเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
เอกสารยุ่งยากไหมคะพี่เป็นแข
ไม่ยุ่งยากค่ะ
ไม่ยุ่งยากเลยเนาะถามเรื่องบริการนะคะ บริการของทางเราเป็นยังไงบ้างคะ
ดีมากค่ะ
อยากให้พี่เป็นแขแนะนำกับเพื่อนๆที่ต้องการจะซื้อบ้านในช่วงนี้หน่อยค่ะ
ถ้าใครสนใจก็แวะเข้ามาได้นะคะ ที่คิงบูรพาค่ะ เอกสารไม่ยุ่งยากค่ะ
โอเคค่ะยินดีกับพี่เพ็ญแขด้วยนะคะ ที่ได้บ้านเป็นของตัวเองแล้วเนาะแนะนำลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่กำลังสนใจบ้านแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปปรึกษาใครก็มาปรึกษากับเราที่สำนักงานคิงบูรพาได้ค่ะสำนักงานเราตั้งอยู่ที่โป่งไผ่ซอยพวงทองค่ะ เปิดทุกวันนะคะ จันทร์ถึงอาทิตย์ ทำการเวลา 8 โมงถึง 1 ทุ่มค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ